รอดด้วยเฉยเลยโอ้ ตัว ได้สามตัวสองครั้งกลับสองครั้ง
Autonomy is an illusion.
หากคุณต้องการเติมเกมแบบสุดคุ้มจากค่าย Riot ทั้ง Wild Rift League of Legends Valorant หรือเกมชั้นนำมากมาย วันนี้ผมขอแนะนำตัวตึงโนหนึ่งเรื่องการเติมเกม กับเว็บเติมเกมที่ไว้ใจได้ หนึ่งล้านเปอร์เซ็นต์ทั้งถูกดีและรวดเร็วกับ Richmanshop กับการเติมเงินด้วยระบบ Official แอดมินดูแลตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ใครสนใจแอดไลน์ได้ที่ richmanshop อย่าลืมใส่แอดข้างหน้านะ ของแท้ของดีต้องมีผู้ติดตาม สี่แสน คนขึ้นไป หรือเติมบนเว็บไซต์ง่ายๆที่ ดับเบิลยู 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 ดอท richmanshop ดอท คอม กดได้เลยที่ลิงก์ด้านล่างใต้คลิป และอย่าพลาดอัปเดตโปรโมชั่นเด็ดๆ โดนๆ ที่แฟนเพจ Richmanshop เติมเกมราคาถูกและ ไอ จี Richmanshop นะครับ วิธีการเติมก็ง่ายแสนง่าย เพียงเข้าไปที่เว็บไซต์ เลือกเกมที่อยากเติม กรอก Riot ไอ ดี ให้เรียบร้อย เลือกแพ็กเกจที่ต้องการ และจ่ายเงินได้ทันที สะดวกสบายทั้งการโอนธนาคาร บัตรเครดิต หรือ True Money เพียงเท่านี้ก็เติมเกมได้แล้ว อย่าลืมใครสายเติม ตัวตึงโนหนึ่งเรื่องการเติมเกม กับเว็บเติมเกมที่ไว้ใจได้ หนึ่งล้านเปอร์เซ็นต์ทั้งถูกดีและรวดเร็วกับ Richmanshop ลิงก์อยู่ด้านล่างใต้คลิปนะครับ Welcome to my crew Jinzwaru here สวัสดีครับ ผมเจมส์ Jinzwaru นะครับ คลิปนี้นะครับก็จะเป็นคลิป gameplay นะครับผมที่จะเป็นตัวของ Talon ในเวอร์ชั่นก่อนที่จะมีการ buff มาใน patch ล่าสุดนี้นะครับผมก่อนที่จะ
Worst part of losing a blade is trying to trace back all my stabbings.
โดน hotfix นะซึ่งผมเนี่ยอยากให้ทุกคนนะครับดูตัวของ damage แล้วก็ในช่วงท้ายคลิปก็ก็จะมีการสรุปนะครับผมในข้อมูลก่อนที่จะมีการ
ยาก
buff ด้วยนะครับ แล้วก็ในคลิปต่อๆไปเนี่ยก็จะมีข้อมูลในการ buff ออกมาด้วยนะ เดี๋ยวเราไปรอติดตามครับว่าเกมนี้จะเป็นยังไงบ้างนะครับ
Fools pledge life to honor.
มันไม่มีเอ ดี ซี เหรอโอเคเขาอาจจะเอามาท้ายเกมก็ได้ เอาสายฟ้าเหมือนกันแล้วนะ ไม่ต้องกังวลเรื่องอันนี้ ก็โดน โอเค
This is no challenge.
เราแพ้เรื่องระยะแต่
Your allegiances mean nothing to me.
skill เราก็ไหว อยู่ โดน ได้ ได้ โดน สวย
Pathetic.
ถ้าเมื่อกี้เขาแฟดทันนะเขารอดแต่เมื่อกี้เขาแฟดไปแล้วปะวะ
Don't cross me.
อะไร กลางก็น่าจะไหวอยู่
Enjoy the taste of steel.
ถ้าผม skill นี้ถึงเมื่อไหร่นี่มีโอกาสสังหารได้สูง อ่าไม่กลับด้วยไม่ให้กลับ โอเค
I never compromise.
กลับครับไม่ให้กลับครับไม่ให้
Another body for the gutter.
กลับครับ โอเคผมสามารถ เอาเพได้
You have slain an enemy.
Don't cross me.
โอ้ป่าอยู่นี่อาจจะตายได้มั้งเนี่ย
Eventually, my blades will find their way into your heart.
Ally slain.
ตาย
You are on a killing spree.
อ่าถอยมา <laughs> เฮ้ยมังกรพอแล้วมังกรพอแล้ว
Ally slain.
ดูไปพนมดูไป ถึงไหมถึงไหมถึงไหมเออได้ตัวหนึ่ง <laughs>
Shut down.
เออได้ตัวหนึ่งแต่ support เขาได้ชนมาติเออ skill หนึ่งเออแค่นั้นแหละไอ้ตามมาก็น่าจะฆ่าไม่ได้
Edge.
First turret destroyed.
ได้
Have slain an enemy.
เฮ้ยหนึ่ง combo ใช้ได้อยู่ damage ก็ไม่ขนาดนั้นหรอกแต่แต่เบาอะถ้าเทียบจริงๆก็เบาอะ
Turret, turret is under attack.
ทีโม่อยู่ไหนวะเมื่อกี้เห็นแวบๆ
I never compromise.
โอ้ยว้าวโอ้ยว้า วโอ้
You have been slain.
แทงไม่ได้มันใบเอ้ยรอ scaling damage บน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 
Only fools pledge life to honor.
นี่ บนแน่นอน skill ล็อกมันเยอะ
Let's finish this quickly.
Enemy team has slain the dragon. Ally slain.
รอดด้วยเฉยเลยโอ้โอ้ตีมาอ๋อติดพิษติดพิษอ่ะโอ้โอ้ยเลือดโอ้
Double kill.
Don't
You have
โอ้
cross me.
slain an enemy.
ยให้ตายสิ
Three. Shut down.
วิ่งมาวิ่งมาวิ่งมานี่เอ
Enemy
อเอา
The taste of
slain.
แล้วทำไมเหลือผมกับ
steel.
Enemy double kill.
ใครนี่ ผมกับมังกรที่ไม่มาเขาได้มังกรสวนคืนแต่เราก็ได้คิวกลับขึ้นไป
Ally slain.
They won't survive.
ร่างเขาเหมือนแบบโลกใบนี้ไม่มีใครแล้วอะ
This blade's my favorite.
นอกจากเขาสองคน ผมชอบเลยวะเออเว้ย
I
You are on a killing spree.
หาย หายเหมือนกันหายเหมือนกันเออ damage ก็ถ้าเกิดได้เกิดอย่างนี้ก็หายเหมือนกันของมาก็หายเหมือนกัน
Eventually, my blades will find their way into your heart.
เยอะไป
Let's finish this quickly.
มองว่าไปสามตัวเยอะไปออกอันนี้น่าจะคุ้มแล้วมันได้กันเวทแล้วมันมี damage ด้วย
Enemy slain.
หายอยู่ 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 one combo หายอยู่
Eventually, my blades will find their way into your heart.
แต่แรงกว่านี้ เถอะ ผมรู้สึกว่า มันยังสู้ตัวอื่นไม่ได้อะ
On the razor's edge.
ต้องมี ulti อ่ะ ก็ดีนะที่ ulti มันยังแบบ ค่อนข้างไวอยู่อะ ถ้า ulti มันช้าด้วยนี่ผมบอกเลยว่างานหยาบ
Don't cross.
โอเค one combo อ่ะ เป็นไปได้
Enemy is unstoppable.
Will whet my blade. Don't cross.
หนึ่งตัว
Enemy.
ไปต่อ ได้สองตัว ขอขากลับขอขาสรุปแล้วผลของเกมนี้นะครับ ผมแพ้นะ ซึ่งในจุดนี้เองนะครับ ผมก็ขออนุญาตไม่ตัดออกเลยแล้วกันนะ ก็คือตามผลไปเลยว่ามันแพ้จริงๆ คือสำหรับผมเนี่ย ผมก็จะรีวิวตัวของ Talon ไปในตัวเลยแล้วกัน เพราะรู้สึกว่าตัวของ Talon นะครับ ค่อนข้างจะเป็นแชมเปี้ยนที่มาผิดเวลาไปหน่อย เออ ผมรู้สึกว่าตัวของ Talon ค่อนข้างที่จะอยู่ในจุดที่ต้อง buff ด้วยนะครับ คือ หนึ่ง มาผิด patch เพราะ patch นี้มันเป็น patch ของแท้งนะครับ อย่างไอเทมของ Heartsteel เนี่ยมันทำให้ตัวของแท้งหลายๆตัวมันแข็งแกร่งมาก เหมือนอย่างในเกมนี้นะครับ ที่ตัวของทีโม่เนี่ยออกตัวของ Heartsteel มาแข็งแกร่งสุดๆเลยล่ะครับ ดังนั้นคือสายแท้งเนี่ยจะชอบมากๆเลยนะสำหรับตัวของไอเทมชิ้นนี้นะซึ่งแน่นอนนะครับผมว่าตัวของ Talon เองเนี่ยก็เหมือนกับว่ามาผิด patch นะครับ ถ้าเกิดว่ามา patch assassin buff ให้เก่งขึ้นนะก็อาจจะดีกว่านี้ดังนั้น ก็ดึงประสิทธิภาพออกมาได้ไม่เต็มที่ สอง คือสำหรับผมนะในส่วนตัวนะ ผมรู้สึกว่า Talon เนี่ยมันยังแรงได้อีกนะครับผมแค่นี้มันยังไม่ค่อยพอมันเบาอะฮะมันสู้ตัวอื่นค่อนข้างยาก ถ้าเกิดว่าไม่เล่นสายเจาะเกาะจัดกับตัวบางๆไปจริงๆเนี่ยแทบจะสังหารแบบจัดการกับใครไม่ได้เลย ดังนั้นผมมองว่าตัวของ Talon เนี่ยยังต้องมีการ buff ขึ้นอีกเยอะเลยครับก็ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆนะครับชอบคอนเทนต์แบบนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดติดตามไว้ได้เลยนะครับยังไงนะขอให้พวกทุกคนนะครับมีความสุขในการเล่นเกม League of Legends Wild Rift และที่สำคัญที่สุดนะครับถ้าเพื่อนที่ถึงเกม League of Legends Wild Rift คิดถึง Jinzwaru ครับบ๊ายบาย